Welcome back to my YouTube channel everyone. Today, we're diving deep into one of the most talked about electric vehicle of 2025, the s e e k e r 001. ดิส Luxury Chasing Breaks Style EV จากชิลีพรีเมียมแบรนด์ Sikker แฮสแมดเอบิทเนมสำหรับเซลล์ในตลาดโลกคอมบิเนชันไฮเอมเปอร์ฟอร์แมนฟุตูริสติกเทคและเอสเลคโมเดิร์นดีไซน์เริ่มต้นด้วยอีดเอ็กเทียร์ The Sikker ศูนย์ศูนย์หนึ่งสแตนด์เอาต์อิมเมดเทลีดวิดอีดโบว์และแอโรดินามิกซิลูวิต The front fascia อีสต์คลีนและแอคทีฟฟีเจอริงสเลมเลดแมทริกไฮไลท์และเอคลอสออฟคริวไฮไลทิงอีดอิเล็กทริกอิดีนิตี้ The f l o w i n g roof l i n e merges seamlessly into the rear, giving it a sporty yet elegant look. The muscular wheel arches house up to 22-inch alloy wheels, wide f l a t d o o r handles, and a continuous LED tail light bar give the car a futuristic appeal. From every angle, the 001 looks like it belongs in a premium EV segment. Moving inside, the 1, s e e k e r 001's cabin feels like stepping into a luxury lounge. Premium m a t e r i a l like nappa leather. สูเอเดย์แอนด์เรียลเมทัลทรีมเซอร์ราลอยู่เดอร์เซ็นเตอร์พิซซี่อีสต์เอ็มักซี่สิบห้าจุดสี่อิ้นฟลูอตติ้งอินโฟเทนเมนต์สกรีนพาวเวอร์บายซีเคิลส์เลเทสยูไอแพดวิดเอซิบสี่จุดเจ็ดอิ้นดิจิตอลไดรเวอร์สดิสเพลย์แอมเบียนท์ไลทิงรันทรูอัลเดอร์เคบินคัสตอมอิซับเบิลทูสูตรยูร์มูดเดอร์ซีทติ้งอีสต์สป acious แอนด์สอปโปทีฟวิดฮีเทสเวนติเลเทสแอนด์มัสชั่งฟังชั่นอวัยวะเบิร์ลฟอร์ เรซีดลีโครมิสพาร์ติเคิลารี่เจเนรัสตั้งทูเดอะอีวีแพลตฟอร์มส์แฟลตฟลอร์และมีอัมพลคาร์โก้สเปซในเรียห์เฮดทำให้ง่ายต่อการเดินทางบนพื้นที่ประสิทธิภาพ2025สีเกอร์001นำเสนอตัวเลือกพลังงานหลายแบบเดอร์แฟลกฮิปดูอัลมอเตอร์ AWD โมเดลโปรดิวซ์สตาร์จ์ริง780ปอนด์พลังงานขับประบบออฟลอนชิงจาก0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเพียง2.9เซตการ์ making it one of the quickest electric car in its class. The ride is smooth and composed, with adaptive air suspension that adjusts to different driving modes, ensuring both comfort and sharp handling when needed. As for range, depending on the battery pack, either 95 kWh or the massive 140 kWh option, it delivers between 620 to over 1,000 km on a single charge under CLTC standard. ฟาชาร์จ to ิ 42, ่งคาปาบิลิตี้อันโลยูทูท็อปอัพสามร้อยกิโลเมตรออฟเรนซ์ในราวสิบมินิทวิดเอห้าร้อยกิโลวัตแอนตราวฟาชาร์เจอร์.ไฟแนลลี่เลสท็อปไพรซิงในอีทโฮมเมอร์เก็ตออฟจีน่าเดอร์สองพันยี่สิบห้าซิกเกอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสตาร์อั่วราวสามแสนอัมบีแอป roximately สี่หมื่นสองพันดอลลาร์สหรัฐแอนคลายทูอัลบัลสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันอัมบีอ่อหกหมื่นเก้าพันดอลลาร์สหรัฐสำหรับท็อปสเปกเวอร์ชัน. considering the level of luxury เพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์เรนท์ออนออฟเฟอร์อีกริเพลซเอนท์เอ็กเซชั่นแนลวัลูในเดอะพรีเมียมอีวีมาร์เก็ตทัสซาวเวอร์ดีเทลลูคแอทเดอะซีเกอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเอฟูโตริสติกพาวเวอร์ฟูลแอนด์ลักชัวรีส์อิเล็กทริกเวชิคลอทัส